เริ่ม channel ใหม่โอเคน้องเปิดช่องใหม่กันแล้วตอนนี้ <laughs> เปิด
ช่องการล้มละลายเฮีย
channel ใหม่
ยังไม่เริ่มเลยมึงเริ่มมึงจะเก็บไฟฉายไปทั้งหมดได้เอาทีละอันที่ไฟฉายอะ
02 ไม่ได้
แม่งมันต้องใช้เยอะไอ้เหี้ยที่แม่งหยิบไปหมดเลย
ก็เหลือไปอันเดียวแล้วกัน ไป
เหลือวันเดียวเหลือสองอันกูไม่ได้หยิบอ่ะ
สองสองอันไป
กูถือแค่กล้องอย่างเดียวพอแล้ว
ตังค์ไม่มีตังค์เลยเหรอตอนนี้
ไอ้น้อง ไม่มีมันจะมีได้ไงวะ
จะได้ไม่อะ
ดีดีขาเลย กลับไปเรียน
อ๋อ
มันลอดเข้าไปใน Nether
อะไรนะ
มาไปจากสถานที่ทำงานเลย
มาแล้วพี่
เอ้ยที่ใหม่เหรอ
ที่ไหนโอ้ยโอ้ย
ที่ใหม่
เอ้ย
มืดมาเลยอ่ะไม่เห็นอะไรเลยอะโอ้ย
อ๋อสวัสดีครับ
ที่ใหม่เนาะ
เราจะอยู่นะที่เราอยู่ ที่ไหนเนี่ย นี่จะเป็นคุกใต้ดินหรือเปล่าต้องทำการ สำรวจแล้วล่ะ
โอเคขายช็อตละ10%ก็พอช็อตละ10%
เฮ้ยแมปที่มันนั่นนี่หว่าใช่ไหมเนี่ยที่มันเป็นเขาวงที่มันเป็นกับดักอะ
ไอ้แบบไอ้แบบโอ้โห
ที่ไปเฮียอะไรแบบนี้
แบบสนามอันนี้แบบ
โอ้กลับยากด้วยอย่าไปลึก
ไอ้นี่ไงสนาม
บาแรง
นะ
บาสอ่ะ
อย่าไปลึกนะกลับยากนะ
เออจำทางนี้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาถึงก็เจอเลย
เฮ้ยหอยทากหอยทากคนหนึ่งก็เจอเลย ไปน้องพี่ว่าได้แค่นี้ก็น่าจะ
อย่างน้อย
อยากนอนได้มากกว่านี้
กลับขึ้นยานแล้วค่อยกลับมาใหม่ คือเริ่มก่อนแล้ว
หลบสิวะจะบังน้ำเหี้ยอะไร
<laughs> วิ่ง
จะได้กูทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> ไปไอ้เหี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวทีกูหน่อยท่าเดี๋ยวพามันขึ้นยานด้วยเหรอ
มันจะดี แล้วกดปิดทำไม ไอ้นุ่ม
พามันขึ้นยานเลย เอามาเข้ามาดิ
ถ่ายยังถ่ายยัง
มาดิไม่มานะ
มันไม่มาไม่ได้
ถ่ายแล้วกูถ่ายไปสามช็อตแล้วพอแล้วหาตัวอื่นดีกว่า
มึงไปยังไงก่อนกูถามก่อน
อย่าไปส่องมันเนาะให้มันกลับไป
เอ้ยเดี๋ยวกูลองโดนให้มันแดกแล้วกันนะเดี๋ยวกูยาวให้มันแดกเลย
อย่าไปส่องมันแต่มันก็กลับไป เห็นไหม มึงจะไปพูดทำไมเร็ว เหี้ยนี่
ใช่มันกลับจริง
ไม่ได้กราบปิดเฉย
มากลับแล้วนะกลับแล้ว
ไหน
ใครเปิดปิด เฮ้ย
นะกลับแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็ไปขวางอยู่ตรงทางบันไดอะทำไง
กลับแล้ว
เอาละวันนี้เราจะกดรอยตามหอยทากกันนะครับ
เออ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  มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
เอามากลับมาแล้วมากลับมาแล้ว
จะไปไหนเลยชีวิตมึงเนี่ย ไปด้วยเหรอเพื่อน
แม่เป่าไฟฉายใส่สักทีดิ เฮีย
ให้มันโชคดิให้มันโชคทุกคนดิเข้าไปให้มันโชคดิ
เอาได้ดีเดี๋ยวทิ้งไว้สยามวันนี้ก่อนเก็บฟังเก็บของแล้วนะ
อ่า
กูหน่อยกล้าตาย
ไอ้ตายขึ้นมาไอ้ตายขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาดิโอ้
เอ้ย เอ้ย
มาแล้ว
เอ้ยโดนแล้ว
อ้าย
ใจ
ไม่ตายนะแค่อะไรคอไม่ตายหรอก
เอามันใส่คอเฉยอันเรื่องมึงจะไม่ได้อะไร
เกือบตายเหมือนกันแหละ
หน่อยหนึ่ง
ไปกลับเถอะ
อะไรกูเดี๋ยว
ได้คอนเทนต์แล้ว
แต่ก็กูยอมโดนไซ
อย่า
ปรับมึงก็
หลุดนะ
เอาเลย เอาตายเลย
ได้คอ น่ากลัวอะไรอ่ะมา
โดนดูด
กลับบ้านดีกว่าสลายจริงเลย
กลับบ้านไปถ่ายผิดด้านนอก
กลับเลย ได้น้อยนะ
น้อยเหรอ เลยอุ้ย
เอ้ยเยอะอยู่
กลับเถอะนี่ได้เยอะแน่
ใจคอจะถ่ายแต่เฮียนี่
มันโดนเข้มอยู่ตรงหน้าด้ามึงจะให้กูทำไง
มึงจะไปยังไงไอ้เหี้ย
วิ่งสวนมันกันนะ
กลับ น้องกลับบ้านดีกว่า ก็ตามไปประกันรับการล้อมหลังเราเหมือนโจโฉอ่ะ
มันได้สักพัน
ไอ้จุเอา
กัน
ทำไปคลิป
โอ้เอาละครับวันนี้เรากลับมา
เอาเนี่ยถือกล้องถือว่า
ไหน ต้องถ่าย
มันเหลือ21%ละ
เอานะ1 2 3พูดดิ
ถ่ายหาตัวเองดิ <laughs> จะถ่ายหาคนอื่นหรือเหี้ย
เอาเลยแล้วกลับไงกลับกล้องไง
มึงกดถ่ายนะ
กดอา
พูดดิ
กดอามึงเลิกยุบถ่ายแล้วทีดิ
เอาครับ
เดี๋ยวหมดล็อกเปอร์เซ็นต์อะ
ตอนนี้เราได้กลับมาที่บ้านพักของเราแล้วนะครับตอนนี้ อย่างนี้จบลงแล้วโอเคหมดแล้วไป เสียงอะไร <laughs> เราดิที่ไหน
เนี่ยเอากล้องจะใส่เครื่องดิ
เนี่ย ข้างๆ
อ๋อลืมว่ะ
โอ้ย
อ้าว
<laughs>
ไม่
เวลาแตกไฟอยู่ ไป มีอะไรก็ไม่มีอะไร
ไฟฉายยังเหลืออยู่ดีคุ้ม
เรื่องแผนทิ้งเลย
อ๋อสวัสดีครับ
ไม่แล้ว
เราจะอยู่ในที่เราอยู่ ไหนเนี่ย นี่จะเป็นคุกใต้ดินหรือเปล่าต้องทำการ เฮ้ยเฮ้ย
มันก็เจอเลย
เฮ้ยหอยทากหอยทากมันถึงก็เจอเลย ไปน้องเทวดาคันนี้ก็น่าจะ
อย่างน้อยได้มากกว่านี้
กลับขึ้นยาแล้วค่อย
แล้วถ่ายกันยาวเลยไอ้เหี้ย
สวัสดีกูหน่อยค่ะจะพามาขึ้นยานเนี่ย
แล้วก็ปิดทำไม
พามาขึ้นยานเลยเอาเราวันนี้เรากดรอยตามหอยทากกันนะ
กลับแล้ว เออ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 
เอามากลับมาแล้วมากลับมาแล้ว
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว จะไปไหนเลยชีวิตมึงเนี่ย
แม่เอาฉายใส่ตั้งทีดิ
จะไปด้วยเหรอเพื่อน
ให้มันโชคดิให้มันโชคทุกคนดิเข้าไปให้มันโชคดิ
เฮีย
เฮ้ย
เอ้ย
เข้ามาดิอ๊ะ
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอ้ย
พอแล้ว ตายคอ
ไม่ตายนะแค่ใส่คอไม่ตายหรอก
มันต้องอย่างนี้แหละเข้ามาอย่างนี้กันเลยอันเรื่องมันจะไม่ได้อะไร
หลุดนะ
เหี้ยตายไปด้วยใส่คอ
เหี้ย มันดู
น่ากลัวทำอะไรครับ
กด
อ๋อ
ถ่ายหาตัวเองดิจะถ่ายหาคนอื่นหรือเปล่า
เอาเลยกลับไงกลับห้อง
มึงคนถ่ายนะ
กดอา
พูดดิ
กดอามึงเลิกยุบถ่ายแล้วทีดิ
เอาครับ
เดี๋ยว
เอา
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 สะดุด
เอา
เอา
ไอ้จุกเกอร์คางมาแล้ว
เอา
ไอ้จุกมันค้างเลย
เอา
เอา
แม่
เอาไปเฮียอะไรเนี่ย
คนถ่ายไปค้าง
ไปนอนดีกว่าได้กี่บาทวะ
ไม่มันนับเป็นวิวไงเสียตังค์เท่าไหร่ไม่รู้100 กว่าบาท
130 ได้อยู่
ไอ้ได้เยอะอยู่นะน้อง900
ถ่ายต่อเนื่องน้อง
มันต้องถ่ายนี่ไงถ่ายตอนที่มึงโดนไซคอเลย
มันต้องถ่ายให้เห็น กูต้องถ่ายให้เห็นในพวกนี้วะว่า ก็ต้องโดนกระทำอ่ะ
ไม่ถ่ายให้เห็นมันไม่ได้มันต้องให้โดนกระทำเว้ย
เอาได้ดิ
ต้องให้โดนกินอ่ะต้องให้โดนยิงหรือโดนอะไรสักอย่าง
ต้องมีคนเป็นสตันแมนต้องมีคนเป็นสตันแมนคนหนึ่งใช่ไหม
เออต้องมีคนตัวแมนอ่ะ
แย่วะ ไป
เราดิซื้อไอ้ซื้อของได้เยอะเนี่ยร้อย
ขอไม้หน่อยดิ ขอไม้หน่อย
ไอ้ไม ไม่ได้
50 บาทเองไหมอ่ะ
ก็ซื้อได้
ตอนดึงไฟฉายไฟฉาย
ไม้น้อง50 บาทเอง
ซื้อเพลงให้กูดิ
ไม้ไม้
เออซื้อเครื่องเล่นเครื่องเล่นเพลงไง
50 บาทน้องไม้เอาไม้
เครื่องเล่นเพลงของไม่
ไม่เอานี้ดีกว่าเนาะระเบิดอะโป๊ะ
แล้วมีอะไรระเบิดมีปืนไหม
ไอ้มี
ไอ้มีฮุกไอ้ฮุกนี่คืออะไรวะดูดิ
นี่ไหมอะ ฮุกอะไร
ไม่เห็นไหมฮุกตะขอมีตะขอว่าเกี่ยวอะไรวะ แค่นี้ไม่แค่นี้ เนี่ยอันสุดท้ายเห็นไหมเนี่ยมัน
อ๋อ
มีฮุกเนี่ย
เออไว้คืออะไรวะ
ตะขอ มีสตันกันด้วยเหรอ
มีสตันกันด้วย แล้วประกันตัว
เอ้ย โอ้ย ไอโกบอลไอโกบอลนี่คืออะไรกูบอลนี่คืออะไร
ไม่เหรอวะมันคือที่กันเสียงไหม ที่กองอ่ะไม่มันนึกก่อนไหม
ไม้ดิ ไม้อันนึง กดแล้วน้องอะไรกันไหมก็ไม่เอาแล้ว
อ่า เอาผู้เล่นมา สองอัน
โอเค
สามเฮียเลย
สั่งแล้วเอา
เอาไป
ตรงไหนวะ ตรงนี้
<laughs> มาแล้วของสด
มาไม้เอาไม้มาไม้มาพี่ โอเค เปิดไงอ่ะ พูดได้เลย
ๆไม่ได้เลย
ไป
มันแค่ทำท่าทางให้เฉยเนี่ยไปต้องไปถ่ายที่นู่นเหรอถึงจะได้เยอะถ่ายที่นี่ไม่ได้เยอะถ่ายที่นี่ได้เลย
<coughs> ขึ้นก่อน แน่นอนน้องแน่นอน ถือทำไมเป็นพิธีกร
สไตล์กันมึงอะ
ใจกันด้วย
<laughs> มึงไง <laughs> ถือไว้แล้วเดินไปโดนจูบเลย
ทำไมก็หายดีอ่ะไอ้กูฝากไมค์ไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ตันแมนนะฮะ
เนี่ยค่าไอ้วันที่สองกันถ้าเราได้กล้องกลับคืนมาได้เยอะที่แบบเลยแหละ
โดนทั้งนั้นเลยอ้าวไม่ไปสักทีอ่ะ
มึงไม่กด
<coughs> แบบไหนเอ่ย
ที่ไหนที่เดิมเปล่า ที่เดิม
โอ้ย <coughs>
เอ้ยโอ้โหเสียงโคตรกล้องไอ้เหี้ย
เอาใช่เหรอ
ไอ้สันนะไม่เกี่ยวกับกล้องอยู่แล้ว
สัน ไปแล้วเหรอ
ซันหลับเลย
สัน พูดไม่ได้แล้ว ไม่เสียงเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ก็ปิดไลน์แล้ว เออ
โอ้ยกูโดนเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกูโดนเลยเปิดมากูโดนเลย
มันถึงกระโดดโจกเลย
ช่วยด้วย
อะไรดีอ่ะ
ช่วยด้วยครับตอนนี้
มาดักเออเออมาไปกู ไอ้ที่นี่
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนยกสแลมอีกแล้ว โดนยกสแลมอีกแล้ว
เอ้ยมันจับปลามันจับปลา
โอ้ย ช่วยด้วย ที่ไหนเนี่ย ตายเลย ตายแล้ว
อะไร
ตายแล้วน้องตายแล้ว
ไอ้จุกตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเฮีย
ไอ้จุกมันไปไหน
ตายแล้วโง่ ไม่ยินเสียงกูแล้วสิเสียงของวิญญาณนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สาวมันมาแล้วเฮ้ย หนีเร็วหนีมันมาแล้ว
ตายแล้วเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย หนีเร็วขึ้นจาน ถ้ากลัวจังเลยมาถึงมันก็จับทุ่มเลย ไปไหนแล้ว
จะเปิดรายการเลยเฮีย
โอ้ ไอ้
เสียงวิญญาณนะครับตอนนี้ไม่เคย
ไปกู้ไม้จุกคือก่อนดิ
ได้ยินเสียงนะครับตอนนี้เอาไมค์กลับมาด้วย มันไม่ยินเสียงแล้ว
ไม้อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ไม้จุกหายไอ้ไม้จุกอยู่ไหน เห็นไม้จุกไหม น่าจะร่วงไปแล้วว่าทำไมมันก็ไม่ใจแต่ฟูมันเนี่ย พูที่ยิงแล้วอันนี้ฟูของมึงเนี่ยที่ยิงแล้วเนี่ย ไปแล้วเรากลับแล้ว เรากลับมาที่ของเราที่ดีมันอันตราย แม่ง เจอตั้งแต่ดีเลย ไอ้จุดมันยังไม่ตายนี่หว่า ตาย อยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
โอ้มันลงไปข้างล่างแน่เลยเหี้ยต้องมันลอยเว้นเลย ใช่แน่เลยยี่ได้ลงไปข้างล่างแน่เลย มันอยู่ไหนอ่ะ ไอ้จุกอยู่ไหน แต่นี่เพื่อนผมหายสับสูญไปหนึ่งคน เอาอยู่ไกลเอาได้ยินเสียงมันอยู่แป๊บๆดีกว่าแป๊บ เพราะว่าตอนนี้ผมดิ
กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูตายแล้ว กูอยากโดดจากร้านมาแล้ว ฮัลโหล
ไปไหนแล้วจบ
ฮัลโหลกูตายแล้วไอ้เหี้ย
กูคิดว่ามึงยังไม่ตายไอ้เหี้ย
กูตายแล้ว กูตายแล้ว
ส่งมึงไปส่งไปไกลจากที่มึงเลือกไว้ข้างล่างนี่
มันจับกูอยู่น้ำมันซูเพกลงไปข้างล่างไอ้เหี้ยจับกูอยู่น้ำมัน ไอ้
กู กูกินเลยดิ
เหี้ยมาจับกูลง
แม่งมาถึงก็จับทุกเลย
มาจับกูลงไปข้างล่างเลยเหี้ย จับกูทุ่มลงไปข้างล่างเลยโคตรน่ากลัวเลยเหี้ย โอ้โหอย่างเหี้ย
ไม่ปาใส่กูเลยกูลุกเลย
มาดูคลิปพี่น้องเดี๋ยวพี่ส่งให้ดู อย่างเหี้ยบอกเลยโอ้โห ไม่จับกูล็อกแล้วก็โดด จับกู อย่างจริงเลย
เงยเจเล่นนานน้องแซงว่าคลิปดี
มันจะดี ดีดีเหี้ยทำกูขนาดนั้นแหละ ไม่กูยังไม่ทันเปิดรายการเลยมันเอากูแล้ว
ไอ้ เดี๋ยวเห็นเปิดเลยไม่โจ๊กก่อนเลยไอ้
มันเปิดกูก่อนเลย
ไอ้มันนานจัง
เล่น ต้องเรียน แต่ไฟน้องโปรแกรมบินลา
ไม่นานไปเปล่า
ไฟอยู่ โปรแกรมบินลาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้แล้วล่ะ
มา
มาแล้วมาแล้วหยิบดิ
รอดูละ
ไปไปอาจารย์มาดิ
รอนั่งชม
ตาม
ไหนอ่ะ
อาจารย์ไม่มาอาจารย์ไปไหน
มันค้างมันก็มันออกไปแล้วหรือเปล่า
เอามาแล้วขยับแล้ว
ดูน้องมาดูคลิปก่อน ตรงไงวะ
นี่ไง
ถ่ายแต่นี่เลยเหรอ
รถส่ง
อะไร โอ้ยกูโดนเลยอะไรกูโดนเลย โดนเลย
โดนโจ๊กเลยจะเปิดรายการเลย อะไรดีอ่ะ
ช่วยด้วย
ขนาด
ช่วยด้วยครับตอนนี้
มาใส่กู กระเด็นเลย
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนโจกแลมอีกแล้ว
เออมันจับปลา
โดนโจกแลมอีกแล้ว
มา เอาปลาแล้วหนีอ่ะ
เออมันลากลงไปนะมึงเห็นไหมล่ะ
หนีตามเลย มันปลาแล้วหนี ตามไป ไอ้จุกตายแล้วไอ้จุกมันไปไหน
กูตายนานเลยเฮีย กูเป็นพิญญาตั้งนานเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตามมันมาแล้วเฮ้ย หนีเร็วหนีมันมาแล้ว เอ้ย มีเสียงชัดด้วยเวลาไอ้ดี
หนีเร็ว
เออ
เวลาตายก็ได้ยินเสียงมึงอยู่นะ
<laughs> ใช่เหรอ
เสียงอื้ออื้ออะไรเนี่ยอื้ออื้ออะไรเห็นไหมจิ๊ดจิ๊ดอ่ะ
อ๋อเสียงกูอะ
น่ากลัวจังเลยมาถึงแม่งก็จับทุ่มเลย
เออเสียงมึงเว้ย
เจะวิญญาณนี่
ไปไหนแล้ว
กูตาย
ไอ้ลูกคลิปกูนี่
โอ้โห
ไปกู้ไม้จุกคืนก่อนดิ อ๋อได้เวลากลับแล้ว
เห็นไหมได้ยินเสียงไงอยู่
แล้วกลับที่ของเราที่ดีอันตราย
เออ
ไอ้กี้เสียงมันเข้าอยู่เสียงวิญญาณอะ
เจอ ตั้งแต่ที่เลยตอนนี้เพื่อนผมหายสาบสูญไปหนึ่งคนเข้าบ้านตอนนี้
save วิดีโอเลย
<laughs> ว่าได้เยอะอยู่นะ
โอ้ได้เยอะว่ะ
ได้การร้อยอ่ะ
มาน้อง save ไปก่อนได้ไหมพอก่อนไอ้สามมันเล่นไม่ได้แล้วมันไม่มีเสียงแล้ว
save ไม่ได้ มันต้องนี่ผ่า3 วันก่อน
เอาเลย พอก่อนน้องน้องซันไม่เล่นไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงแล้วตอนนี้
จำไปตอนละ
โอเคครับสวัสดีครับ
อัดแอร์แล้วแหละ
โอเคครับ จบการที่นี้สวัสดีครับ